สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MR. UT นะทุกคน ก็วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการป้อนลูกนกนะทุกคน ก็ วันนี้ผมมาข้างบ้านนะครับ ทุกคนก็อันดับแรกที่เราต้องเตรียมก็คือ อาหารนกนะครับ อันนี้ผมใส่มาแล้วนะทุกคนก็ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าอาหารนกเป็นไง มันจะเป็นแบบผงนะทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดู แล้วก็ต้องการน้ำร้อนนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็จะกินประมาณ6 ซีซีนะครับ ทุกคน ก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ไปกดกันด้วยนะครับ ทุกคน วันนี้พวกเราจะมาแบบเร็วๆหน่อยนะ นี่ทุกคน ก็คือเจ้าเลิฟเบิร์ดตัวน้อยของผมนะทุกคน มีชื่อนะทุกคนชื่อเพนกวินนะครับ แล้ว นี่นะทุกคน ก็วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ป้อนลูกนกนะครับ แล้วก็วิธีการฝึกลูกนกนะครับ นี่ เจ้าตัวนี้ผมก็สามารถป้อนมือเดียวได้อยู่นะครับ ทุกคน ผมไม่แน่นะว่าทุกคนสามารถป้อนได้หรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะได้อยู่แหละ เนี่ยทุกคน แล้วก็ นี่ วิธีป้อนลูกเลิฟเบิร์ดนะครับ ให้จับตรงแถวๆปากเนื้อของมันนะครับ ทุกคน จับแบบนี้นะ แล้วก็เอายัดเข้าไปเลย ไม่ต้องจับแรงนะครับแน่แบบนี้นะทุกคน เราใส่เข้าไปเลย syringe ที่ผมใช้เนี่ยก็คือ syringe ให้ยานะครับ ก็ ผมก็จะ ตัดไส้ไก่ตรงนี้นะทุกคน ตัดให้มันเหลือครึ่งเดียวนะอ้าว ตัดให้มันมีครึ่งเดียวนะครับ เพราะมันจะได้ไม่ต้องเข้าไปในอยู่ในกระเพาะเลยนะครับ ก็ การที่ผมตัดแบบนี้นะครับ มันก็จะสามารถยัดให้มันเข้าไปแถวๆตรงคอได้นะครับ ก็จะทำให้มันไม่ค่อยเสียไม่เสียเวลามากนะครับ ทุกคน แล้วก็ทำให้สามารถป้อนมือเดียวได้ด้วยนะครับ ทุกคน ถ้าไม่เชื่อนี่ดูนี่ เทคนิคที่ผมตัดแบบนี้นะครับ ได้มาจากพี่อาซีนะครับ ก็ พี่เขาน่าจะยังไม่รู้จักผมหรอก <laughs> เอาละก็กินเข้าไปนะนี่ ส่วนวิธีการสอนให้มันบินเป็นนะครับ เดี๋ยวผมขอหาที่นั่งก่อน นั่งใส่จานก่อนครับ ก็ ถ้าทุกคนถามว่าผมสอนมันบินยังไงครับ ก็แบบนี้นะ วันนี้ก็อากาศดีนะทุกคน ผมก็ได้ออกมาถ่าย แบบนี้ทุกคน แล้วก็ป้อนนะ แต่ถ้าน้องใครเพิ่งซื้อมาแรกๆนะครับ ก็ แนะนำว่าให้ทำแบบนี้นะทุกคน ให้เป็น ให้ทำมือแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไซลิงมาแบบนี้นะ ได้แล้วตัวนี้มันหิวข้าวมากเลย อ่ะ เนี่ยทุกคนให้ทำแบบนี้นะ ก็เอาไซลิงชี้แบบนี้แล้วมันก็จะบินมานะ เพราะมันหิวนะ นี่นะ ก็ เจ้าตัวนี้ก็เริ่มจะบินได้นะทุกคน เอาละขั้นตอนต่อไปที่สำคัญที่สุด ขั้นตอนต่อไปที่สำคัญที่สุดนะครับ คือชื่อของมันนะทุกคน ชื่อนกนี่จำเป็นมากเลยนะทุกคน ก็ ผมจะสอนวิธีการทำให้นกจำชื่อของตัวเองได้นะทุกคน ก็ให้ทุกคนทำแบบนี้นะทุกคน ประมาณเจ้าตัวนี้ชื่อว่าเพนกวินใช่ไหมครับทุกคน ผมก็จะเรียกแบบนี้นะ เพนกวิน เพนกวิน แล้วก็จะป้อนข้าวมันนะ เพนกวิน เพนกวิน ป้อนข้าวนะ ก็การที่ทำแบบนี้ก็เป็นการแบบ เรียกชื่อเราให้มันจำแล้ว ผมก็จะให้รางวัลอ่ะ มันก็จะเป็นการแบบ ให้มันจำได้มีประสิทธิภาพนะทุกคน ก็ทำแบบนี้บ่อยๆนะทุกคน ก็เรียกชื่อมันบ่อยๆนะ เดี๋ยวมันก็จำได้เองแหละ ส่วนนี้นะทุกคน อันนี้ก็จำเป็นนะทุกคน นี่ มาขึ้นมือ อ้าว ตื่นก่อน ตื่นก่อน มาขึ้นมือหน่อยเพนกวิน นี่นะทุกคน ก็ใส่ลิงล่อมันนะ ให้มันขึ้นมือนะครับ เจ้าตัวนี้มันยังขึ้นมือไม่ค่อยชินนะครับ มันก็เลย นั่นแหละ มาขึ้นมือ ขึ้นมือหน่อย ขึ้นมือ เก่งมาก ก็เวลาที่มันขึ้นมือหรือทำอะไรที่ พวกเราสั่งนะครับ ได้แบบถูกต้องนะครับ ก็ให้รางวัลมันด้วยการให้อาหารมันนะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคน ส่วนถ้านกใครแบบเพิ่งซื้อมาแรกๆนะครับ ก็ใจมันบางตัวเองนะทุกคนก็จะไม่กล้า มันจะไม่กินข้าวนะทุกคน เจ้าตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับ มันก็ไม่ยอมกินข้าวนะครับ ตอนที่ซื้อมาแรกๆนะ ผมใจหายมากเลยนึกว่าแบบ มันไม่กินข้าวแบบมันจะหิวข้าวตายเปล่านะ ผมกลัวมันขาดสารอาหารนะ แต่ก็ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นนะครับ ก็ ให้อดข้าวมันนะครับ ทุกคน วันเดียวไม่เป็นไรนะครับ ทุกคน นกสามารถอยู่ได้อยู่นะครับ แต่ห้ามขาดน้ำนะครับ ทุกคน วันเดียวนะทุกคน ถ้านกไม่ยอมกินข้าวนะครับ มาแล้วเพนกวิน เก่งมาก เพนกวิน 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 ก็แต่ถ้าวันที่2ก็ยังไม่กินข้าวนะครับ ทุกคนก็อาจจะต้องบังคับมันหน่อยแล้วนะครับ วันที่2ก็อาจจะกินข้าวน้อยหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ก็อดข้าวมันนะทุกคน แต่แนะนำว่าอย่าอดข้าวเกิน3วันนะครับ ไม่งั้นนกมันจะเริ่มสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีแล้วนะทุกคน แล้วก็นะ ต้องเอานกมาตากแดดทุกวันนะครับ ก็ ตอนนี้ผมเอามาตากแดดประมาณนี้นะทุกคน ก็ท้องฟ้าก็ครึ้มๆเหมือนจะฝนตกนะแต่ก็ไม่ฝนตกนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เริ่มจะหมดหน้าหนาวแล้วนะทุกคนก็ ยังไงก็ต้องกกไฟลูกนกอยู่ครับทุกคน ก็อย่าลืมนะทุกคนต้องกกไฟลูกนกนะก็เวลาที่ลูกนกเริ่มกินอิ่มแล้วนะครับเนี่ยตรงนี้นะ เอ้ย ก็นี่นะทุกคนเวลาลูกนกใกล้กินอิ่มแล้วนะครับมันจะอ้วนประมาณนี้นะแรกๆมันจะผอมมากเลยนะ แต่ก็จำไว้นะทุกคนถ้ามันเริ่มถ้าตรงท้องมันเริ่มอิ่มหรือว่าเริ่มอ้วนแล้วนะทุกคนห้ามฝึกบินมันนะครับไม่งั้นมันจะทำให้ ลูกนกแบบ เกิดกรดไหลย้อนได้นะทุกคนไม่แน่ใจนะครับก็ถ้าผมให้ข้อมูลผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะทุกคน เพราะ ผมก็ไม่ได้รู้อะไรขนาดนั้นนะทุกคนแต่ก็พอรู้อยู่นิดหน่อยก็ผมว่า สิ่งที่ผมมาสอนทุกคนนะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนกับนกทุกของทุกคนนะ นี่นะทุกคน เลิฟเบิร์ดครับ ถ้าทุกคนคิดว่าแบบ ตอนเด็กๆมันเชื่องนะครับก็ อย่าเพิ่งเชื่อมันไปแบบ 100% นะทุกคนเพราะแบบตอนโตมันอาจจะไม่เชื่องก็ได้นะครับเจ้าตัวนี้เป็นแบบเลิฟเบิร์ดขอบตานะครับก็ มีโอกาสที่มันจะไม่เชื่องตอนโตนะครับทุกคนเพราะเลิฟเบิร์ดเป็นนกที่ติดนกด้วยกันเองนะทุกคนก็ไม่รู้นะว่าทำไมแต่ก็นะ เจ้าตัวนี้ก็ตอนเด็กๆก็เชื่องมากนะทุกคนตอนนี้ก็เชื่องอยู่นะ แต่ไม่แน่เนาะถ้ามันโตแบบ โตเต็มวัยแล้วเนี่ยว่า มันจะเชื่องอยู่ไหมเนี่ย เพราะนกเล็กๆประมาณนี้เนี่ยปกติ เลิฟเบิร์ดขอบตามันจะไม่ค่อยเชื่องนะทุกคนแต่ถ้าเป็นเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตาก็มีโอกาสเชื่องเนี่ยนะก็เขาบอกเขาว่ากันเงี้ยครับก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันใช่หรือเปล่า นะทุกคน แต่ถ้า ทุกคนรู้จักเจ้าไทเกอร์ใช่ไหมครับก็ต้องรู้อยู่แล้วแหละทุกคนเพราะแบบ มันออกคลิปบ่อยมากเลยนะทุกคน ก็เจ้าไทเกอร์เนี่ยก็คือ มันเป็นพันธุ์ cockatiel นะครับถ้าอยากให้ผมแนะนำว่า cockatiel กับเลิฟเบิร์ดตัวไหนเลี้ยงง่ายกว่านะ ผมว่าเลิฟเบิร์ดนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับเพราะแบบ cockatiel นะครับมันข้อเสียมันก็คือมันขี้ตกใจง่ายมากเลยนะทุกคนบ้านของทุกคนจะต้องสงบมากเลยนะ แต่บ้านของผมก็ไม่ได้สงบขนาดนั้นหรอก ส่วนเจ้าเลิฟเบิร์ดเนี่ยมัน จะขี้ตกใจไหมมันก็ขี้ตกใจอยู่นะทุกคนแต่มันไม่มากเท่าเจ้า cockatiel นะครับ แล้วก็ เรื่องกินเนี่ยเจ้าตัวนี้จะกินน้อยกว่านะครับก็จะใช้ต้นทุนน้อยกว่านะครับ ส่วนเจ้า cockatiel นะครับมันเป็นนกกินจุนะครับถึงจะอิ่มแล้วก็ยังร้องอยู่ก็ไม่รู้ว่าร้องไปเพื่ออะไรนะ นี่ส่วนขนาดตัวนะครับตัวนี้จะตัวเล็กกว่านะทุกคนส่วน cockatiel จะตัวใหญ่กว่านะวันนี้ผมไม่ได้เอามันมาด้วยนะครับเพราะแบบกลัวมันหลุดนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเอาตัวนี้มาก่อน ส่วนเรื่องเสียงนะครับเจ้าตัวนี้ถ้าอยู่ตัวเดียวนะครับ จะเสียงเบามากเลยนะครับ แต่ถ้าอยู่เป็น2ตัว3ตัวนะครับ รับรองนะครับ บ้านระเบิดแน่นอนครับ ทุกคนมันจะคุยแบบ มันจะคุยกันบ่อยมากนะ ส่วน cockatiel เนี่ย ถ้าเป็นตัวเมียนะครับ มันจะเงียบสงบแล้วจะเชื่องมากนะทุกคน แต่ถ้าเป็นตัวผู้นะครับ มันจะเสียงโคตรดังเลยนะทุกคน ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเจ้าไทเกอร์เป็นเพศผู้หรือเพศเมียนะครับ ก็เจ้าไทเกอร์เป็นเพศผู้นะครับ ถามว่าผมรู้ได้ไงนะครับ ผมเอาไปตรวจหรือเปล่านะ ผมไม่ได้เอาไปตรวจเลยนะครับ ทุกคน ผมฟังจากเสียงมันนะครับ เพราะมันเลียนเสียงเพลงนะทุกคน แล้วก็เลียนเสียง เรื่องเสียงที่ผมสอนมันด้วยนะครับ ก็ทำให้ชัดเจนเลยนะครับ ว่า มันเป็นตัวผู้แน่นอนครับ เพราะมันเอะอะเอะอะโวยวายมากนะทุกคน นะ ก็ ถ้าใครที่แบบบ้านสงบสงบแล้วแบบ ไม่อยากเสียงดังนะครับ เลี้ยง cockatiel นะครับ ทุกคน cockatiel ตัวเมียกับ ตัวเมียก็พอนะทุกคน เพราะตัวเมียมันเสียงเบานะ แต่ถ้าแบบใครแบบบ้านประมาณเนี้ยก็แบบ เลี้ยงได้สบายๆอยู่ ก็อยู่ได้นะ ก็ให้เลี้ยงตัวนี้นะทุกคน นี่ แบบถ้าแบบใครอยู่ในพวกคอนโดตึกเล็กๆนะ ผมแนะนำให้เป็นเจ้าไอ้เลิฟเบิร์ดนะทุกคน ส่วนเรื่องความน่ารักนะครับ ก็ ให้ผมโหวตนะครับ ผมโหวตตัวนี้เยอะกว่านะทุกคน เพราะ cockatiel มันก็น่ารักนะทุกคน แต่แบบ ไม่แน่ใจนะมันเป็นความชอบนะครับ ก็แบบ ผมอยู่กับเจ้าไทเกอร์นานแล้วก็อาจจะรู้สึกว่ามันน่ารักน้อยกว่านะ แล้ว นี่นะเจ้าตัวนี้ก็ เลิฟเบิร์ดเป็นนกเจ้าแห่งสีสันนะครับ ทุกคนมันมีโคตรหลายสีเลยนะทุกคนก็เป็นสีฉูดฉาดทั้งนั้นเลยนะ ส่วน cockatiel เนี่ยก็จะมีสีน้อยกว่านะทุกคน แต่สีของ cockatiel ก็จะเป็นแบบ แนว อยู่ในร้านกาแฟสบายๆชิวๆเนี่ยสีจะไม่ได้ฉูดฉาดอะไรขนาดนี้นะเนี่ย นี่นะทุกคน อันนี้ก็เป็นสีฟ้าออกขาวๆนะครับ ผมก็เลยตั้งชื่อมันว่าเพนกวินนะครับ ก็ ข้อเสียข้อดีก็ประมาณนี้นะทุกคน แต่อาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ผมรู้แค่นี้นะครับ ก็ถ้าผมรู้มากกว่านี้เดี๋ยวผมจะมาบอกให้ทุกคนด้วยนะครับ นี่ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเจ้าตัวนี้มาได้ไงก็ให้ไปดูคลิปก่อนๆนะครับ ทุกคนก็ไม่ใช่ก่อนๆหรอกคลิปหลังๆนั่นแหละ นะทุกคน เอาละก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนก็ ง่ายๆนะทุกคนไม่มีอะไรมากนะทุกคนนี่ ก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด sub กันด้วยนะครับทุกคน แล้วก็อย่าลืมติดตาม ช่อง MR. UST ด้วยนะครับ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะทุกคน ก็ นกใคร นกปกติที่จะบินหลุดนะครับ ก็จะเป็นนกวัยนี้นั่นแหละครับ จะเป็นนกวัยที่แบบเริ่มบินเก่งนะทุกคน มันก็จะเป็นช่วงเห่อปีกนะครับ ก็ให้ทุกคน ใส่เชือกมันนะครับ เวลาจะพาไปไหนนะครับ เพราะช่วงที่มันเริ่มเห่อปีกนะครับ มันจะเป็นช่วงที่นกหลุดบ่อยมากนะทุกคน ก็ระวังไว้ด้วยนะครับทุกคน ก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด sub กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้วนะบ๊ายบายเฮ้ย